อ่ะสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทั่วโลก อย่างไรครับ ผู้นี้ผู้ใดได้โชคได้ลาภ มื้อนี้พอทองแลมาถามข่าวถามข่าวได้ครับเด้อ อืมท่านผู้ชมเป็นได เอฟ ซี ทุกท่าน ผู้ใดได้โชคได้ลาภ อืม สิบหกตุลาสองห้าหกห้ากะดีใจน้ำนะครับเด้อ นี่แหละครับ เขาหลายหมองอยู่ได้ครับเด้อเบิ้งอันหมองใดคลอแคแลที่พอทองแลพาท่านผู้ชมไปซองนั่น เม่นมาบอกเด้อครับเด้อเม่นมาบอกแน่ รู้สึกว่า เขาหลายหม่องนะครับเด้อเลข ทองแหลคนเดิมงวดดิงวดสิบหกที ครับ ก็จังเลขฝัน อาอาทิเช่นจัง เลขฝันยายจุ๋ม เออน้องสาวน้องเขยนั่นแหละครับ ที่ว่าลูกฝันว่าพอตายนะครับอายุหกสิบ เออเมเต้ก็ฝันก็ตรงกันก็คือหกศูนย์คือกันก็เป็นได้ครับท่านผู้ชม ศูนย์หก จังยิงก็จังเนาะ ทำจับว่างนะครับเด้ออันนี้สิตั้งฉายาให้เพิ่นอยู่ เออความฝันซ้ำจับว่าง เจ้าแม่ความฝันซ้ำจับว่างนะครับ แล้วเออ ตอไม้ที่ตายแล้ว เข้าใจเนาะตอไม้ที่ตายแล้วก็คือตอตอตอคูนต้นคูนอยู่หลัง อยู่หลังเฮี้ยนเออนี่แหละน้องสาวหรือน้องเขยนี่แหละครับเพิ่นพาไปท่านผู้ชมไปซองเบิง เข้าครับ อืมเข้าถึงความฝันเข้าถึงเลข ตอไม้ เปรียบตัวไม้ที่ตายแล้วครับ ให้เข้าครับ จังเออรถไปถามเบิงซองกอท่อรถเพื่อนก็ขั้นกลางนะครับก็ซื้อว่าเขา มันมี ศูนย์เก้าอยู่เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับเนาะเรียกออกตัวใดก็หนึ่งศูนย์หก จังรถ พอท้องแลจังสิเห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าหยุดอยู่ได้หันแล้วครับ โอ้สามตัวด้วยเนาะ หกหนึ่งศูนย์เจ็ดไหมครับกอท่อรถพอท้องแลไหมคู่ใจไหม ผมว่าแล้วว่าออกดูดูรถคันนี้ เวลาไปใส่มาใส่นี่ผมสิพยายาม ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางอยู่ประจำนั่นแหละครับอืมผู้ใดเพิ่น ติดตามหรือว่าเพิ่นเบิ่งพอท้องแลประจำมีแต่สิดีขึ้นมีแต่สิร่ำสิรวยขึ้น นี่ละบัดที่นี่ก็ หนึ่งพฤศจิกายน สองห้าหกห้าเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไป ศาลใดเพิ่นบ่ทันให้เขาเต็มที่หรือจังใดก็สิไปตื้อไปขอให้เขาให้เบิดทุกศาลเลย รู้สึกว่างวดนี้ ทองแหล่คนเดิมช่องทองแหล่คนเดิมเข่าหลายมองครับท่านผู้ชม ผมบอกแล้วครับ ผู้ใดติดตามช่องทองแหล่คนเดิมท่านมีโอกาส รวยเป็นเศรษฐีได้ครับ มีแต่สิดีขึ้นครับความรู้สึกของ พอทองแหล่ ต่อไปนี่ก็สินาเกี่ยวเขาครับท่านเขากับม่านก็ยังแล้วน้ำก็สิลด เออเขาก็สิเป็นห่วงใหญ่ๆขัน เขาหน้าผู้ใดบ่ตายน้ำ เออเกี่ยวเขาเกี่ยวหยังนาเกี่ยวเขาบัดต่อไปนี่นาหนาวนาเกี่ยวเขาบัดที่นี่เลขช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เขาตลอดครับ นาเกี่ยวเขาเข้าตลอดครับบัดนี้ท่านผู้ชม พยายามติดตามครับทองแหล่คนเดิม ท่านสิ มีโอกาสเป็นเศรษฐีได้ อาทิเช่นนี่แหละครับคือจังนี่แหละสิบหกที่ผ่านมาเนาะ อ่ายังสมมุติว่าอ่ายกตัวอย่างดอนขุมเงินจังสิดอนขุมเงินนี่ให้มาทั้งเลขเซียมซีทั้งเลขทูบเลยนะครับท่าน สามตัวด้วย ดอนขุมเงินนะ เลขเซียมซีก็สามหนึ่งห้า อันนี้ก็บ่ต้องไปคิดอีหยังหลายครับท่านผู้ชม บ่ต้องไปคิดอีหยังหลายเลยนี่เลขเซียมซีนี่สามหนึ่งห้าแล้วก็เลขทูบอีก ศูนย์หนึ่งหกก็ว่าก็บ่ต้องไปคิดอีหยังหลายครับคือพอท้องแลส่วนใหญ่นี่สิไปขอเป็นทางการ คือให้ท่านผู้ชม จะบอกทุกครั้งว่า ขอเซียมซี่กับธูประหว่างเซียมซี่กับธูปนี่ผมสิบอกเสมอว่าอันนี้คือของหลวงให้เบิ่งไปทางการคือผมสิตั้ง ตั้งสายันไว้ว่าสิมาขอสองอย่างแล้วขอรอแค่แล กะ ก็ผมให้ซ่องซ่องให้เบิ่งปกติแต่ว่าท่านผู้ชมเห็นจังใดบ่เห็นจังใดก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าของแท้ๆตั้งใจไปขอของหลวงเบิ่งได้ทุกคนเป็นทางการเซียมซีกับธูปครับ สิบหกตุลาสองห้าหกห้านี่ครับเขา ส่วนใหญ่ เซียมซี่กับธูปสิเข้าตลอดครับผมบอกมาตาใดว่าแล้วว่าให้สังเกตว่าเลขเซียมซี่กับเลขธูปครับ คันในเขานี่เขาคักอีหลีครับสามตัวตรงๆเลยครับ บ่ต้องไปกลับไปเกือบเลย นี่แหละครับ พยายามสังเกตเอา ขอรอแค่แลนั้นผมหูอยู่ได้ล่ะว่าต้องมีท่านผู้ชมก็ได้ก็พากันได้โชคได้ลาภอยู่ดอก ก็เห็นอยู่ซองไปก็เห็นคันตัวใดบ่ชัดก็สิบ่ท่อง ก็เห็นอยู่ดอกจัง สิบห้าจัง ศูนย์หกศูนย์หกมู่นี่ตามที่ซ่องขอรอแค่แลพอท้องแลก็ปรากฏเห็นหลายอยู่แต่ว่าท่านผู้ชมก็แล้วแต่สีมองเนาะครับเนาะ <coughs> อ่ะขอไปครับ อืมที่นี่ก็บนหันกับดอนขุมเงินกับเขาทั้งล่างทั้งบนทั้งเลขถูกเลขเทียมซี่ บัดที่นี่วัดอีหยังกันละวัดอยู่ผุ่นวัดอยู่เอ่อที่ว่าศาลใหม่ที่ว่าไปเก็บเห็ดคือจังไดคือคือบ่แม่น คือหม่องใดก็เข้าอีกที่ว่าอืม โอ้วัดล่างเด้อเด้อวัดล่างหม่องใดเนาะวัดล่างวัดล่างในป่าดงที่ว่ามีพระพุทธรูปนั่นก็เข้าครับ เข้าครับ ทูบได้หกเก้าศูนย์ครับ อืมเห็นบ่ครับ เลขธูปหกเก้าศูนย์ครับอืมกะ ผู้เพิ่นนี่ก็ตัดตัดเด้ออย่าสิไปตรงหลายครับเด้อก็อย่างที่มันเฮ็ดให้เห็นเพิ่นเฮ็ดให้เห็นนี่แหละครับอย่าสิไปตรงหลายก็ให้ตัด เอา นี่ละ เป็นแนวทางแนวอย่างเนาะครับเนาะวันที่นี่ก็นี่แหละมันหนึ่งพฤศจิกายน สองห้าหกห้า เดี๋ยวพอทองแลก็สิพาไป มองใดเขาเขามองใดจังความฝันผู้ใดปานจับวอกจับบ้างอืมก็เห็นมาแล้วดีละ ท่านผู้ชม อะไรก็เกิดขึ้นได้ผมเว้าเสมอครับ เห็นบ่ป้าดจะได้ฝันแม่นฝันนี่ยังอุเบิดเลยฝันว่าพอตายพออายุหกสิบพอนะครับท่านผู้ชม มาแม่นอุบัติอุเบียทีนี่ นี่เราก็สิบ่ซ้ำจับว่างสิจับหยังสนะ ป้าดฝันว่าพอตายว่าที่นี่บึงว่านพอท้องแลไปถามนี่ละนักตามล่าความฝันผู้ใดฝันจับว่างนี่พอท้องแลสิตามล่าเลยบัด เออโอ้แม่นเนาะ ฝันว่าตายอายุหกสิบพอนะป้าดหกศูนย์ศูนย์หกตรงๆเลยบ่ต้องไปคิดอีหยังหลายโอ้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 บ่อยากพลาดอ่ะ เป็นยังอีบ้านนี่อืมไผแน่บุ อืม ยัง เออที่ว่าไปพ่อเห็ดนั่นที่ว่าสารไม้นั่นไปพ่อเห็ดนี่นี่นี่ก็เข่าครับ เออสารไม้ที่ว่าไปพ่อเห็ดนี่ก็เข่าเด้อครับเด้อ เออคือ เซียมซี่นี่เพิ่นให้นี่เก้าศูนย์สี่ครับอันนี้คือสารไม้ที่ว่าไปไปพ่อเห็ดเนาะ เออเก้าศูนย์หกแล้วก็เลขทูปเพิ่นให้จังไดเออ คือจังไดนี่แล้วก็หกแปดศูนย์ เข้าครับ อืม หกแปดศูนย์จังสิ เรียกว่าดอกศูนย์หกกันบ่ล่ะพวกลอตเตอรี่ออกศูนย์หกยังนี่นะครับอ่ะเข้าครับ หกตัวเดียวกัน ถือว่าเข้าครับ จังต้นย่างไงยังสิครับต้นย่างไงนี่เลขทูบนี่รู้สึกว่า สี่เก้าศูนย์ หกเก้าเก้าตัวเดียวกันอีก นั่น เข้าครับอ่าต้นย่างไงเข้าอีก เข้าหลายมองครับ อืม สิบหกตุลานี่ช่องทองแลคนเดิมนี่ มีเฮครับบุยกช่องกับบุญแห้งตัว เออ ผมว่านี่ส่วนใหญ่นี่เขา เกือบที่ ปะที่ว่าทุกมองก็ได้เนาะ อืม ต้นย่างไงนี่ก็เขาครับ บัดที่นี่สารไม้นั่นปูสัง ปูสังนี่เลขทูบกับเขาอีกครับปูสัง หกศูนย์สี่พอนะครับท่านผู้ชมพูดนะ อืมบางท่านว่าเม่นมาว่าช่องพอทั้งเลียนี่เลขว่าเขาหวายขันได้เข่าเบิ้งบาที่นี่ อืมเห็นบ่บ่านี่เฮ็ดให้เห็นจังๆแล้วบัดที่นี่แห่งที่นาเกี่ยวเข่าพอดี เออเบิดฟ้าเบิดฝนเข่าหนาหนาวนี่ช่วงพอท้องแลนี่แห่งสิเข่าคักเข่าคักก็นี่ เผลอๆนี่จังทุกสารเลยให้สังเกตพอท้องแลผ้าไปขอนี่เสี่ยมซี่ก็เรียงทูบนะครับนะ อืมโปรดสังเกต อืมแล้วก็โปรดใช้วิจารณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น เนาะ อืม ปูตาใส่อีกแล้วบัดนี้ปูตาทั้งปูตานี่หลายครับง่งครับ สารปูตานี่เฮ็ดให้ว่าท้องแล ง่งแล้วก็มันซื้อลงตาหลายผลไหมครับเพราะว่าภาคอีสานเพิ่น เอื้นสารตามหมู่บ้านนี่คนสมัยนั้นนี่เพิ่นสิเอื้นว่าหัวย่ำพอปู อืมตามที่พ่อท้องแลเกิดได้ใหญ่มากผู้เฒ่าเพิ่นเว้าพุ่น ไปเลี้ยงหัวย่ำบ่แม่ไปเลี้ยงงัวใส่พุ่นแถวหัวย่ำบ่ปูพุ่น สมัยนั้นครับอืมสมัยนั้นอืมเอางัวไปลามไปลามใส่แม่ แถวหัวย่ำบ่ปูเพราะว่าหัวย่ำบ่ปูเพิ่นอยู่ท้ายบ้านออกจากหัวย่ำบ่ปูไปแล้วมันก็เป็นธงมันบ่ล่ะเพิ่นก็เลยว่าแถวหัวย่ำบ่ปูอ่ะ อธิบายฟังเนาะ เว้าซ้ำนี่ก็ กราบสวัสดีดีใจนำ ผู้เพิ่นอยู่ เอ่อ แดนไกลนะครับเด้อทางประเทศ เอฟ ซี พอท้องแลเพิ่น หลายอยู่ครับอืม ต่างประเทศต่างหลายๆประเทศนั่นแหละครับเพิ่นมาบอกอยู่ เนาะให้มีโชคมีลาภติดตามพอท้องแลคนเดิมจังสี่ตลอดไปท่านสิ มีโอกาส เป็นเศรษฐี ในภายในข้ามคืนได้ครับท่านผู้ชม เนาะ พ่อใหญ่นี่คุยเว้ย คุยแน่เลยเว้ยเนาะเลขเข่าไหมแม่นบ่ครับ อืม นี่ละ เลขเข่าผู้ใดได้โชคได้ลาภก็ดีใจยิ้มแย้มแก้มใสมือ สิบหกตุลาหรือว่าผู้ใดเบิ่งช่องพอท้องแลคนเดิมก็งวดสิบหกตุลาสองห้าหกห้านี่ ยิ้มแก้มป่องครับ ยิ้มยิ้มรู้สึกว่าสิยิ้มได้แก้มป่องทุกคนอยู่ผู้ใดเพิ่นติดตามเป็นเอ่อหรือว่า เอฟ ซี ประจำของพอท้องแลนี่สิฮู้ครับ คันท่านติดตามประจำต่อไปท่านสิฮู้หลักการของ นี่แหละครับการว่ามันสิออกจังไดวันที่เท่านั้นเดือนนั้นที่มาจังไดท่านสิ มีความรู้สึกได้ครับเนาะอืมโอ้ยว่าไงนี่เว้าหลายเว้ย เว้าหลายแน่แล้วโอ้ยบัดที่นี่ก็ <coughs> เลขคำนวณคำนวณอืมพอท้องแลจังซี่ก็เบิ่งอยู่บ่เข้ามีแต่เป็นอีหยังบ่อืมบัดที่นี่ก็สิเรื่องนาเกี่ยวคงเกี่ยวเข่าแล้วก็สิเข่าคือว่าล่ะอืมต่อไปนี่ มีแต่ หนึ่งห้าเข้าได้หนึ่งสี่หนึ่งหกไปจังซั่นแหมมันก็เป็นอย่างจังพักนี่ ทิมช่วงมาหลาย งวดหรอ ทิมช่วงก็ซ้ำ นี่ล่ะ เกิดขึ้นได้ได้ผู้ลางคนว่าโอ้ พารถข่อยแหม หลุดหลุดโคท่อข่อยท่านผู้ชมผู้ลางคนเพิ่นเว้าเด้นี่ หนึ่งศูนย์หกข่อยติดตามมาประจำพ่อข่อยทิมช่วงปุ๊บออกจ้อย นั่น มันเป็นซั่นครับอืมเป็นได้เบิด อืมเกิดขึ้นได้เบิดผู้ใดติดตามไม่เรื่อยพ่อหยุดปุ๊บ ออกเลย ออกเข่าเลยจังซี่ไหมเนาะอืม เดี๋ยวแต่ว่าเลขคำนวณคำนวณว่าท่านได้มีมานี่ดอกพุ่นใกล้ๆพุ่นละเดี๋ยวจังว่ากันได้ให้ได้ไปหาโชคหาลาภถ้าอื่นมาให้ท่านผู้ชมก่อนตามสงตามศาล เออคิดค้นหาสารใหม่อยู่ในป่าอยู่ในกลางดงก็สิไปตามไปตื้อไปขอเพิ่นมาให้ท่านผู้ชม ทองแหล่คนเดิม เอฟ ซี ทุกท่านได้ร่ำด้วยหรือว่าได้มีโชคมีลาภกันตามๆกันไปเนาะ อืม นี่ละ ต่อต่องวดนากะ หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พอทองแหล่คนเดิมเดี๋ยวสิพาหมู่เจ้าไป ตามหาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง คือเก่าไปขอเพิ่น ไป ตื้อไปเว้าไปหยังอยู่หันละเพิ่นก็ต้องใจอ่อนละศาลใดเพิ่นบ่ทันให้เขาศาลใดเพิ่นใจแข็งอยู่อ่ะอ่าเดี๋ยวตื้อจนได้ครับ อืมวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนี่ละพอต้องแลไปตื้อเบิดละมองใดเขาบ่เขาตื้อเบิดขอจนได้ อืม เนาะ ตื้อต่อตื้อเท่านั้นอีหยังก็เพิ่นว่าอืมตื้อลูกตื้อลูกหยังแน่มาผู้แสผู้สาวก็ตื้อเขาแน่ตื้อเท่านั้นที่ของโลกอีหยังเขาบอกกัน ก็เขาว่ามากก็ว่าไปเนาะเออ อืม เห็นได้บ่นี่ ว่าสิเว้าเลียงใดบ่หันลืมจัง อ่าเลข เอ่อฝันพญนิด เลขฝันพญนิดนี่ก็เขียวไปเขียวมาอยู่ครับ หนึ่งหกกับหนึ่งสี่ครับ เห็นบ่ขึ้นแต้มลงแต้มเพิ่นของของเพิ่นก็ได้ ของพญนิดนี่ก็บ่ธรรมดาครับอันนี้ก็ <coughs> ขออภัยครับ ของพญนิดก็ ล่องลงมาอีกระดับหนึ่งแต่ว่าอันเบ้าถึงแคมฝันจับปานจับว่างนี่ก็เห็นแล้วละ คือบ้านยายจุ๋ม ครับ เอ่อพ่อใหญ่ถ้ำ ลาลงเคยผมนี่ละเอา นี่ตั้งฉายาได้แล้วฝันปานจับว่างเดี๋ยวตามให้ท่านผู้ชมคือเก่าละ หนึ่งพฤศจิกานี่ละเดี๋ยวว่าต้องแล้วสิไปตาม คือเก่าไปถามไทยให้ท่านผู้ชมเบิ่งคือเก่าเนาะ อย่ากัด ติดตามตลอดก็แล้วกันก็อย่าลืม กดแค่กดไลค์กดหยังหน่อยก็เม็ดไส้ก็ย้อนมาทางนี้เนาะครับ อืม แนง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 สิเหตุจังใดดีนอนหัวกาตื่นเด้ท่านผู้ชมตื่นยามมื้อเช้าเขาสวัสดีกันว่าจังใดนอเว้ย ราตรีสวัสดิ์คือแม่นอรุณสวัสดิ์นอ <coughs> โอ้ขอโทษครับ ผู้ใดฮู้ก็ มาบอกพ่อทองแหล่เด้อพ่อทองแหล่ปึกครับ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าผมสิสวัสดีท่านผู้ชมผมสิว่าราตรีสวัสดิ์หรือสิให้ผมว่าอรุณสวัสดิ์บอกมาเด้อครับเด้อ อ่ะแต่ว่าผมก็สิผมว่าท่านได้เว้า เอาก็ก็เว้าซะซั่นน่ะคันได้มันได้เว้าไปแล้ว อรุณสวัสดิ์ครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั่วโลกพ่อทองแหล่คนเดิม ทุกท่านครับ ทำนี่เนาะ แต่ว่ายามมื้อเช้าพ่อทองแหล่นอนตื่นขึ้นล้างหน้าล้างตาอาบน้ำอาบทา ถ้าแป้งแต่งโตปานว่าสิไปเล่นลิเกหมอลำเพื่อนเอาโลดมานั่งเว้ากับท่านผู้ชมถามไทยกัน มีผู้ใดโชคดี ก็ดีใจนำเนาะครับผู้ใดบ่ท่านมีใดผู้ผู้ใดบ่ท่านใดกะ สักวันก็ต้องเป็นของเฮาครับอืมจะ ความอดทน สู่ต่อไป ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปครับ อืมอย่าสิไปคิดไปท้อแท้มันคนเฮาเกิดมา ตายทีเดียวบ่ได้ตายเพราะท่องเที่ยวเนาะอืมเว้า <laughs> ไปทองแลเจ้าดิเว้ายาวบ่ยาวครับเว้าความจริง นี่ละ คนเฮาบัดสิรวยบ่ยากบัดสิมีก็บ่ยากครับ สิกินข้าวแซ่บก็บ่ยากอีก อืมตำบักฮุงกับแก้วบองก็แซ่บคันหามันสิแซ่บอ่ะ คันหาสิบ่แซ่บติครับ บ่ว่าแต่เจ้าสิแปะสะหนึ่งไก่แล้วนี่คือคือหาหาบ่แซ่บกับหยังกินกับหยังก็บ่แซ่บคันหาบ่แซ่บ คันหาแซ่บที่แก้วบองนี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ตำบักฮุงขึ้นนี่ครับ แก้วบองกับปลาแดกเป็นตูเอาใส่น้ำจำข้าวเหนียวฮ้อนจำมาที่นี่ก็หาลังเทือก็ผู้ใดตาบ่ดีก็ไปปลาแดกมันก็ธรรมดาล่ะมันก็ต้องมีหนอกมีหนอนติดมาแน่หาลังเทือบ่เห็นก็ แซ่บครับอืม เราเลยก็น้ำลายไหล กับบักฮุงหัวเหลียงย่ำนี่บักกอกสุก กินกับผักยังดีเนาะผัก อืมผักป้องแปะท่านผู้ชมนี่จะว่าเขาแปะเขาแปะกินกับปนกับตำบักฮุงแซ่บๆตัวเนาะ กับแหนเนาะแหนมาปาดย่างเว้นนี่ยะ ย่ำหนาวนี่ผักหกเห็บ ไปเล่ามาจากหนองตำบักฮุงหัวเหลียงใส่บักกอก ผู้หนึ่งไป สอนปลาซิว หมกโบ มันเสียอุบัติอุเบียดเนาะเว่าน้ำลายไหลวะตื่นขึ้น เอา เว่าหลายแท้อ่ะครับจังเอ่อบ่ทันจบตัวละผู้ผู้ลางคนว่าโอ้ยช่องพอท้องแลเว้าหลายโพด ธรรมดาตัวเนาะ เว้ากันคุยกันบ่ทันสิไปฮู้ที่ไปที่มาที่ท่านผู้ชม กันพอท้องแลบ่อธิบายบ่เว้า อืมที่ฮู้เรื่องที่คนบ่เว้ากันเอ๊ะพ่อใหญ่นี่คือปึ๊บปั๊บปั๊บยังไปหรอก อธิบายที่ไปที่มาหม่องนี้หม่องหันไปจังไดจังความฝัน พี่หมวนนี่ก็ตีนักตีความฝันนี่ก็แต่ว่าเขาบ่เขาเด้อเพิ่นให้มาตัวใดบุ อ่าบ่หันก็บ่เป็นหยังครับอืมก็ธรรมดา อืมเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ต่อไปนี้นี่ผมสิบอก ไปเลย ช่องทองแหล่คนเดิมต่อไปนี้ครับ สิเข้าแทบทุกศาลเลย นาเกี้ยวเขาคือพอทองแลคนเดิมคิดจังสันแล้วก็มีความรู้สึกจังสันเริ่มแล้วครับนี่นี่นี่ออกไปทงนี่ลังมองเพิ่นเขาเพิ่นไกสิแก่แล้วเขาม่านหรอ นาเกี้ยวเขาน้ำลดร้อยกระทอกกระทง แข่งหอกแข่งเฮีย นี่แหละช่วงนี้แหละช่วงช่องพอทองแลคนเดิมสิบูม ถามว่าบูมบูมเดียวไหนติ เข้าทุกศาล สามตัวตรงๆสังเกตบ่นะครับนะสีแมนคือ ผมเบาบ่โอ้ยพ่อใหญ่นี่คือโม่แท้ว่า ผมไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้ ซ้อมดูคอยเบิ่งเอาอ่ะเท่านี้ละ จะเว้าหลายพ่อใหญ่ห้านี่ เว้าเราน้ำไม่ไฟไหลก็เอาครับพอแล้วลาเนาะเอาเท่านี้แหละครับเด้อ นี่ละงวดต่อไปกะ วันที่หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกห้าเนี่ยครับเด้อเดี๋ยวพอท้องแล้วสิไป เสาะหาถามไทยผู้ใดเพิ่นแม่นแม่นเหมือนเหมือน หาบ่ต้องไปเอาหลายดอกเอาแคนแคนเอาหน่อยๆนี่ให้ท่านผู้ชมบ่ต้องไปเปลืองหลาย ใส่เข้าไปนี่เราพื้นบ้านพอท้องแลอยู่นี่ สิบหกตุลาหกห้านี่บ่ถือแต่ยังหัวครับ อืม ผู้ใดเบิ่งช่องพอท้องแลคนเดิมนี่ผมว่านี่ พลาดยาก ต้องได้ท่านต้องได้เนาะอ่ะเอาเท่านี้แหละครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกานี่แหละครับเดี๋ยวพอท้องแลสิพาท่านผู้ชมไปจะว่าสิไปหม่องใดแน่ก็เดี๋ยวก่อนบวกลบคูณหารจะก่อนหม่องใดจังใดก็จะค่อยว่ากัน กะมื้อนี้พอท้องแลขอตัวแล้วครับเอาซ้ำนี่แหละเนาะ ก็นั่นละคือเว้าไปนั่นละน้อยก็เม็ดทรายกะนี่นี่ติดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ได้นะครับเด้อ ท่านผู้ชมสิได้มีโชคมีลาภผู้ใดติดตามพอท้องแลคนเดิมสิได้มีโชคมีลาภร่ำรวยเป็นเศรษฐีถ้าเบิ้งบ่เสียติดตามไปเรื่อยเด้อ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ เนาะ ดูดีมีแห้งเด้อหมู่เจ้า ทั่วโลกครับ พ่อ ไป หิวข้าวเหรอตำบักหุ่งหัวเหลียงละ อืม